สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Close Up Thailand นะคะกับดิฉันภาวิณี ตันติสุขค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามงานรวมพลคนรักหมากรุกไทยนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวในงานนะคะมีความน่าสนใจมากมายเลยทีเดียว และเหตุผลอะไรที่ทำไมถึงปตท.ถึงได้มาจัดงานนี้นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ปีนี้เป็นการจัดงานเป็นครั้งที่สองนะครับ จุดประสงค์ในการดำเนินงานของกลุ่มปตท.ในครั้งนี้ก็เป็นการช่วยสืบสานมรดกวัฒนธรรมไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเกมหมากรุกไทยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย นับวันแต่จะมีการสูญหายไปนะครับจะเห็นว่าคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือไม่ไม่ได้มีโอกาสได้รู้ถึงวิธีการเล่นหมากรุกไทยนะครับ สำหรับกลุ่ม คนไทยที่ยังเล่นหมากรุกไทยอยู่ในวันนี้ก็กระจัดกระจายกันนะครับไม่มีพื้นที่ที่จะให้มาได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อส่งเสริมการเล่นหมากรุกไทยให้มากยิ่งขึ้นปตท.ได้จัดงาน รวมพลคนรักหมากรุกไทยเป็นครั้งที่สองนะครับเนื่องจากว่าในปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีเสียงตอบรับที่ดีมากนะครับจากในหลายๆภาคส่วนนะครับปีนี้ปตท.ได้ขยายขอบเขตของการจัดงานออกไปนะครับโดยเราได้จัดให้มีการแข่งขันในระดับภูมิภาคในภาคต่างๆขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนชนิด ประเภทของผู้เล่นนะครับโดยเราจะมี ประเภทการแข่งขันสำหรับ บุคคลพิเศษขึ้นมาด้วยอีกชนิดหนึ่งแล้วก็การแข่งขันสำหรับชมรมนะฮะขึ้นมาด้วยนะครับก็จะครอบคลุมทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกพื้นที่ในประเทศไทย อย่างที่เมื่อสักครู่ทางท่านที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมได้ท่านกล่าวแล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้หมากรุกไทยได้รับการขึ้นทะเบียนกับทางยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นมรดกวัฒนธรรมใหญ่อย่างหนึ่งนะครับจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย เยาวชนไทยรุ่นใหม่นะครับ จะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับเพราะมักจะไปติดอยู่กับการเล่นเกม จากเครื่องเล่นคอนโซลต่างๆนะครับจริงๆแล้วการเล่นหมากรุกไทยนะครับเป็นเกมซึ่งจะต้องมีการวางแผนนะครับเราต้องมีการใช้ความอดทนพยายามแล้วก็เป็นเรื่องของการฝึกน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยนะครับเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นะครับปตท.เองเนี่ยสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลนะครับในการที่จะช่วยกันพัฒนา เยาวชนนะครับแล้วก็สถาบันครอบครัวจึงเห็นว่าการพัฒนาแล้วการรักษาซึ่งไว้ซึ่งมรดกวัฒนธรรมไทยในเรื่องของหมากรุกไทยเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ จะเห็นว่าเสียงตอบรับนี่ดีมากนะครับ ชมรมต่างๆในภูมิภาคนะครับจะได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน ในการทำกิจกรรมนี้ไม่ได้มีเฉพาะการแข่งขันนะครับเราจะมีการทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมกันด้วยแล้วปตท.เองก็ได้เปิดเว็บไซต์ที่คนเล่นหมากรุกไทยจะได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ มีเว็บไซต์ซึ่งสอนวิธีการเล่นหมากรุกไทยเบื้องต้น จริงๆแล้วขอเรียนว่าการเล่นหมากรุกไทยนะครับเป็นเกมกีฬาพื้นฐานที่ แทบจะไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์หรือทรัพยากรอื่นใดเลยนะครับแล้วก็ทราบว่าในปีนี้กีฬาซีเกมที่จะจัดแข่งขันที่ประเทศพม่าก็ได้มีการบรรจุ เกมหมากรุกเป็นเกมหนึ่งในกีฬาซีเกมในปีปีปีนี้ด้วยครับ
ค่ะนอกจากที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะยังได้ร่วมสืบสานและอนุรักษ์การละเล่นไทยแล้วนะคะพื้นที่ส่วนข้างหลังของดิฉันค่ะทางด้านของปตท.นอกจากที่จะให้เป็นที่พักผ่อนดื่มกาแฟแล้วก็ยังจัดให้เป็นพื้นที่ในการเล่นหมากรุกกันด้วยค่ะและต้องบอกว่าในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะในงานนี้นะคะปตท.ได้จัดการแข่งขันหมากรุกไทยเกิดขึ้นค่ะใครที่สนใจแล้วก็คิดว่ามีฝีมือนะคะมาพบกันได้ที่อาคารอเนกประสงค์ด้านล่างนะคะที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะสำหรับวันนี้ Close Up Thailand ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดี มันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน